สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ตอนเช้าๆครับผม วันนี้ก็พามา เบิ่งรอบดักกบอีกแล้วครับ ดักไว้เมื่อวานนี้ ไม้เก่าครับ เหมือนมีห้อยกบเขานะครับนี่ อีหลีอ่ะ นี่ครับเป็นห้อยเละๆจักหน่อยครับแต่เสียงแก๊กๆๆๆอยู่ มีโตแท้ครับนี่ โอ้โห เบิ่งครับเบิ่ง หลังแรกหนึ่งสี่โตครับ เบิ่งห้อยเขาครับอันนี้เหยื่อปลาสับครับผม ของผมนี่ใส่เหยื่อปลาสับเด้อ เบิ่งครับ <laughs> สี่โตครับหลังนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนึงโอ้ กบตัวงามมากครับ สีหลังเหมือนเดิมครับมื้อนี้ ใส่สีหลังคือเก่า อู้ อู้ ใหญ่ครับนี่ กบน่าจะเป็นกบชุดแรกนะ นี่ครับนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ตัวครับชุดแรกกับชุดสอง เขาอู้ น้ำกำลังเริ่มลดครับผม มองนี้ไม้เป็นแปลนครับนี่ ไม้แบบนี้กบมักอยู่ครับ เนี่ยเริ่มขัง โอ้สี่ครับ สี่แต้มเลยนะบ่ธรรมดาเด้นี่ โอ้ สี่ตัวครับ แต่เฮ็ดคลิปมากกับ บ่ได้หลายปานนี้จักเทื่อนะครับได้เทื่อละสองครับอันนี้ฟรีเลยนะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องนี้น้ำคอนครับ แกนี่ครับหลังนึงอยู่นี่ กับหลังนึงอยู่นั่นครับ น้ำมันเริ่มคอนเริ่มแห้งครับผม ให้นี่นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าที่เป็นจังไดอู้ยหลังนี้สี่ตัวเนาะ ปลาสับครับ ปลานิ่นน้อยสับ ที่ว่ามีเสียงดินนะ แต่มีห้อยอยู่ครับนี่โอ้แม่นบ่ นี่ครับเป็นห้อย เดี๋ยวเบิ่งแต่ว่ากระโดดไหม โอ้ยอย่าว่าฟ้าวเด้อหลังนี่ เป็นตะถือแห้ง โอ้ยฟ้าวอีหลีครับเฮ้ย ไม้เป็นตะถือน้ำควนๆไหม คือฟ้าวอ่ะ โอ้ ไม้นี่สวยครับนี่มึงนี่ บ่เข่าเสยไหมไปเข่าหลังหุ่นโอ้ นี่ครับสองหลังแล้ว กบกระโดด กบกระโดด ออกจากป่าหญ้านี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถือรอบบ่ เอ้าโอ้ยมีตัวหนึ่ง นี่ครับ มีตัวเดียวครับหลังนี้ เมื่อกี้ยังมีกบกระโดดน้อยๆอยู่นี่ครับแต่ว่าหลังนั้นคือพวกเขา น้ำขึ้นครับโบดว่า นี่ครับ ตัวหนึ่งครับนี่ เป็นหาครับ <laughs> หาเต็มแล้ว โอเคครับเดี๋ยวล้างกบก่อน นี่ครับหลังถือวงหันตัวหนึ่งครับนี่ หลังเงินผาดโอ้ ใส่ไปน้ำกันผาดไหม หลังนี้ซี ผาดได้จังเลยวะ โอเคครับเดี๋ยวห้องไปยามอีกเรืออีกหลังหนึ่งครับ คุณครับ มีหยังวะวุคือเงียบแท้ เป็นตะเขาเว้ย เป็นตะเขาคือว่ามีหยังเขา มีวะหลังนี้ เงียบครับ โอ้ยยังวะ นี่ไหม ห้อยกบไม้อยู่ที่นี่ คือว่าเขา เฝ้าครับเฝ้าสองหลัง โอเคครับ เฝ้าสองหลังครับ นี่ยังวะ โอเคครับเดี๋ยวล้างนี่ก่อน เดี๋ยวเบิ่งกบกันครับ โอ้ยยังวะน้ำกลคอนไหม ว่าแม่นสิจังเหรอเว้ยมึงน้ำกลคอน หาแต้ม รอบก่อนได้จากแต้มได้สอง ช่องเฮากับหาอยู่หากินนะครับบ่ได้หาแบบ เอาหลายๆนะครับบ่ได้หา บ่รู้จักสิเอาไปยังไงเนาะ นี่ครับ ชีโตครับหลังนี้ นี่ครับกบตัวงามเลย ตัวงามสองอู้ ตัวจ้อยตัวอ้วนครับ เนี่ย มีตัวจ้อยตัวอ้วนเนาะกบเนาะ เกี้ยว สีครับนี่ อยู่นี่หนึ่งครับนี่ โอเคครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มลคนป่าได้เลยครับผม มื้อนี้จัดไปหาแต้มครับผม มานมากมื้อนี้สี่หลังครับ สี่หลังหาแต้มโอเคครับ การหาอยู่หากินครับผมแค่นี้ก็พอแล้ว